ทำอย่างไรถึงได้เงินแสน ไหนแชร์เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
เรา เราต้องกล้าค่ะ เรียนไปปุ๊บกลับไปก็คือรับนวดเลยค่ะ เราต้องกล้าที่จะมั่นใจ เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามาเรียนที่นี่มันเป็นความรู้จริงๆ เอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็เรานวดหน้าเนี่ย นวดแล้วเนี่ยหน้ายกกระชับขึ้นจริงๆ อย่ากลัวค่ะที่จะทำนะคะ เราต้องฝึกฝนทุกๆวัน
อืม
ฝึกไปฝึกไป เราต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามาเรียนที่เนี่ยความรู้แน่นๆชัดเจน
อืม
และก็เห็นผล ลูกค้าตอบโจทย์ผลลัพธ์ได้
อ่า ต้องบอกเลยนะว่าคีย์หลักสำคัญเลย ที่พี่กบประสบความสำเร็จเลย คือพี่กบไม่กลัว
ไม่ค่ะ
พี่กบนะคะ วันแรกที่ตัดสินใจมาเรียนคุณรู้ไหมคะ พี่กบทิ้งตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศ ครั้งแรกพี่กบจะไปเที่ยว แต่พอมาปุ๊บตารางเรียนที่นี่กับตารางเที่ยวมันดันชนกัน
มันชนกันพอดีค่ะ
แต่พี่กบเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองก่อน คุณรู้ไหมคะว่าเดี๋ยวนี้พี่กบคุยอะไรกับทัน คุยกันว่าตอนนี้มีคนมาขอเรียนกับพี่กบเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเปิดสอนแล้วค่ะ เวลาที่คุณจะเรียนคุณต้องเรียนกับผู้รู้ตัวจริง คุณต้องเรียนกับคนที่เขาทำจริง ฝึกจริง ปฏิบัติจริง แล้วเวลาที่คุณเกิดปัญหา คุณจะเจอคนที่ช่วยแก้ปัญหาคุณได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านบอกเลยค่ะ การที่เราจะร่ำรวย การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ หนึ่งเลย เรียนแล้วไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อสงสัย ลงมือทำทันที
ค่ะอย่ากลัวนะคะทุกคน ต้องลงมือทำ
อืม
ต้องกล้าตัดสินใจที่จะทำ กล้าตัดสินใจที่จะคิดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะค่ะ
อืม
ทุกคน